ให้ทำการดึงออกมานะครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง DIY สาระน่ารู้นะครับ วันนี้นะครับพามาแก้นะครับ เครื่องซักผ้าเปิดไม่ติดครับ นี่นะครับ ไม่ติดเลยนะครับ ไฟไม่เข้านะครับ ก็ได้ทำการเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้แกะตรงจุดนี้นะครับ ตัวนี้เลยเดี๋ยวมาแกะดูนะครับ เนี่ยนะครับให้แกะน็อตนะครับสองตัวนะครับ เนี่ยนะครับ เวลาซ่อมจุดนี้นะครับ มาเช็คนะครับ ก็ถอดสายไฟด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ ให้มาตรวจเช็คตรงนี้นะครับ จุดนี้เลยนะครับ ที่ว่าเป็นแท่งนะครับยาวๆนะครับ ประมาณนี้ ให้ทำการดึงออกมานะครับ นี่นะครับ ก็ให้เปลี่ยนฟิวส์ตัวนี้นะครับ อันละ15 บาทนะครับ ก็ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ หลังจากซื้อมาแล้วนะครับ ก็ลองมาใส่กันดูนะครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 250 โวลต์นะครับ 10 แอมป์นะครับ นี่นะครับ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมครับ 220 โวลต์นะครับ 10 แอมป์นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็มีเขียนบอกอยู่นะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการไปทดสอบดูนะครับ อย่าเพิ่งประกอบก็ได้นะครับ หลังจากเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ก็ให้ทำการมาทดสอบดูนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เนี่ยนะครับ เครื่องก็ได้ติดแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย เนี่ยนะครับ เครื่องก็ทำงานนะครับ ปกตินะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมได้ทำการย้ายปุ่มขึ้นมานะครับพอดีของเก่ามันขามันเสียนะครับ ก็เลยย้ายขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นขั้นตอนนะครับผม แก้ไขนะครับสำหรับเครื่องซักผ้านะครับ ไฟไม่เข้านะครับ ประมาณนี้เลย ลองไปเช็คกันดูนะครับผม ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ สวัสดีครับ